มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดโอ้วันนี้มาแต่วันเลยนะครับ สามโมงครึ่งครับผ่านกำลังจะผ่านสถานีบ้านหันนะครับ เพราะว่าผมเห็นผมเห็นออกตั้งแต่ออกหินลับตั้งแต่ สองโมงครึ่งนะครับ เมื่อเช้า เลยมาดีเลยครับมาแต่วันเลยครับวันนี้ ขบวนห้าหนึ่งเจ็ด ตามหลังขบวนเจ็ดสิบห้าไปเลยนะครับวันนี้ ขบวนห้าหนึ่งเจ็ด ไปแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ด